ดีค่ะ ปัน Realtech นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการจูนรถกับค่า เอ เอฟ นะคะ ว่าเราควรจูนเนี่ย เอ เอฟ เท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยว แต่คราวนี้เราก็จะมาพูดกันคร่าวๆก่อนนะว่า เอ เอฟ เนี่ยมันคืออะไร เอ เอฟ ก็คือ Air and Fuel Ratio นะคะ Air ก็คืออากาศ Fuel ก็คือเชื้อเพลิง Ratio ก็คืออัตรานะคะ อัตราส่วนผสมของเชื้อเพลิงกับอากาศ ก็คือเอาไว้ดูหนาบางของรถเรานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยว เอ เอฟ เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขขึ้นข้างหน้าเนาะ แล้วก็ก็คือเขาก็จะเอามีแล้วมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนี่เซ็นเซอร์ต่อกับที่ปลายท่อเนาะ แล้วก็ต่อกับสายไฟของไอ้กล่องเนี้ย แล้วก็ไปโชว์อยู่ที่หน้ารถเนาะ นี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวจูนยังไง ไปฟังพี่เบิร์ดอธิบายคร่าวๆกันเลย
ครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ การดู เอ เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ เอ เอฟ อาร์ นะครับ ที่เขาบอกว่า สิบสี่จุดเจ็ด สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ สิบสี่ สิบสี่จุดเจ็ด ก็คืออัตรา ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ซึ่งได้ สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยจะเป็นจุดที่เผาไหม้สมบูรณ์หมดจดนะครับ แต่ ไม่ใช่จุดที่ได้กำลังสูงสุดและจุดที่ประหยัดที่สุดนะครับ เนื่องจากรถยนต์เนี่ย เขาทำมาเพื่อ อให้ โลก สะอาดนะครับ เน้น โลกสะอาดก็มี cat ลูกหนึ่งมี cat สองลูกอะไรเงี้ยครับบล็อกไว้ไม่ให้มลภาวะเกิดต่อโลกนะครับ ทีนี้ที่เรามาจูนกันเนี่ย ก็เพื่อว่า ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดของเครื่องยนต์นะครับ สมมุติว่ารถออกจากโรงงานมาเนี่ย เขาบอกว่าหนึ่งร้อยแรงม้านะครับรถเดิมๆนะครับ เราอาจจะได้ใช้งานอยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า แรงม้า ส่วนที่หายไปเนี่ย ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ แรงม้านะครับไอ้ที่บอกว่าใส่กล่องแล้วแรงขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แรงขึ้นจากเดิมจากโรงงานเคลมมานะครับว่าหนึ่งร้อยแรงม้า แต่มันจะเอาส่วนที่หายไปนะครับ กลับมาให้ได้ประสิทธิภาพ แล้วก็ที่บอกว่ามันประหยัดขึ้นก็เพราะว่า แรงม้าเพิ่มขึ้นศูนย์ถึงร้อยแล้วก็ขับมันก็มาเร็วขึ้นนะครับเหยียบคันเร่งแป๊บเดียวศูนย์ถึงร้อยมาแล้วก็ถอนคันเร่งไม่ต้องไปปั๊มคันเร่งเรียกคันเร่งเยอะนะครับ ที่เราบอกว่าใส่กล่องแล้วแรงขึ้นประหยัดขึ้น แล้วก็ ไปจูนน้ำมันทางเลือกนะครับ ที่ ราคาตามปั๊มแตกต่างกัน เชื้อเพลิงทางเลือกนะครับ ที่ถูกลงเราก็จะประหยัดขึ้น แล้วก็ใช้กล่องจูนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการจูนนะครับ ตัวนี้เรียกว่า เอ เอฟ เป็นตัววัดส่วนผสมอากาศนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าบ้านเราทุกวันนี้ก็จะมีการ reflash นะครับ มี reflash แล้วก็มีจูนกล่องที่เขาบอกว่าจูน real time จูน reflash อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งกล่องเนี่ยมันเป็นการจูน real time นะครับ อ่า เอ เอฟ นะครับ รถมันจะมีช่วง closed loop open loop ซึ่งกล่องก็จะมี สอง แบบ จะมีแบบ stand alone แล้วก็ piggyback นะครับ stand alone ก็คือเราจะจูนได้ทุกช่วงนะครับ น้ำมันเนี่ยจะจูนเท่าไหร่ก็ได้ เอ เอฟ ต้องการเท่าที่ต้องการได้เลย สั่งการฉีดได้เลย แต่ piggyback เราจะจูนช่วงที่เป็น closed loop ไม่ได้นะครับ รถยนต์ทั่วไปจะมี closed loop เพื่ออัตราการเผาไหม้ที่หมดจดนะครับ ที่สะอาด แต่ไม่ได้กำลังเครื่องสูงสุดนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาจูนตอน Open Loop อย่างเดียวนะครับ ซึ่งทางทางค่ายนะครับ ทางทาง Realtek ก็จะมีเป็น Piggy ร้อยสำหรับรถที่ closed loop ไม่ลึก หรือรถรุ่นเก่าๆนะครับ ถ้ารุ่นรุ่นใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็สามารถสั่ง stand น้ำมันได้เหมือนกัน หรือเป็น stand ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ซึ่งจะปลด closed loop ได้ได้ทุกทุกย่านนะครับอ่ะเดี๋ยวจะขับขับขี่ให้ดูนะครับ เอ เอฟ นะครับอ่าเป้าหมายนะครับ Open Loop แล้วเนี่ยช่วงเรากดสุดเนี่ย rate ให้กว้างๆไว้ก็ประมาณมันควรจะอยู่ประมาณ สิบสองจุดศูนย์ ถึง สิบสามจุดห้า ควรไม่หลุด range นี้นะครับแต่ละน้ำมันก็แตกต่างกันไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับกำลังอัดด้วยนะครับกำลังอัดเยอะน้ำมันจะเป็นต้องหนา กำลังอัดน้อยน้ำมันบางนะครับหลักการก็มีประมาณนี้ ทีนี้หนาก็ไม่ใช่ว่าหนาจนสิบคือเห็นเห็นหลาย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 คนลงคลิปนะครับว่าเฮ้ยรถแรงโชว์ เอ เอฟ กันอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นกล่องจูนหรือการ remap ก็ตามนะครับ จะเป็น stand หรือ Piggy ก็ตามโชว์คลิป เอ เอฟ วิ่งกันนะครับ ลูกค้าเห็นก็โอ้สุดยอดสุดยอดเพราะว่าดูไม่รู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะวิ่งกันทีรถ เอ็น เอ น้ำมัน เก้าห้า สิบจุดศูนย์ สิบเอ็ดจุดห้า อะไรเงี้ยครับอันนั้นคือหนาเกินไปนะครับทำให้เกิดการกินน้ำมันเผาไหม้ไม่หมดนะครับ หัวเทียนดำสะสมความร้อนนะครับไอ้อย่างนั้นเนี่ยประหยัดแล้วก็ไม่วิ่งด้วยนะครับ อันนั้นนี่คือเข้าใจผิด rate กว้างๆเนี่ยควรจะอยู่ สิบสองจุดศูนย์ ถึง สิบสามจุดห้า แล้วแต่เชื้อเพลิงนะครับ ควรอยู่อยู่ rate ประมาณราวๆนี้แหละ ถ้าเราถ้าเราจะเอาให้ชัดว่า เอฟ เท่าไหร่ที่มันดีกับรถรุ่นไหนเนี่ย ก็ไปขึ้น dyno ดูนะครับ กราฟมันจะเห็นเลยว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงนะฮะ อันไหนได้ม้าสูงสุดนะครับแล้วค่อยไปจูนไฟหาอีกทีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า real time เนี่ยมันดียังไง ดูนะครับ เราจะขับ ขับให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่าดู เอ เอฟ เป็นหลักนะครับ สิบสี่ สิบห้า นี่คือ closed loop นะครับ อ่าพอเราขับปุ๊บเรากดคันเร่ง เห็นไหมครับ ลงมา สิบจุดศูนย์ สิบจุดศูนย์ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า อะไรเงี้ย อันนี้คือลักษณะนี้นะครับ กินน้ำมันครับเนี่ย กินน้ำมันไม่ประหยัดนะครับ แล้วก็ไม่แรงด้วยนะครับ รถเบนซินเนี่ย รถจะแรงที่สุดและประหยัดสุดเนี่ย คือจุดที่ได้แรงม้าสูงสุดนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เหมือนดีเซลนะครับ ดีเซลเนี่ยมีโหมดหนึ่งอ่ะประหยัดเพราะว่าเราฉีดน้ำมันน้อยหน่อย แต่ไม่แรงอ่า boost เท่านี้ boost ก็จะน้อยอ่าแรงน้อยหน่อยแล้วก็ประหยัด ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าแรงจัดๆก็จะกินน้ำมันเพราะว่าเราไปฉีดน้ำมันเข้าเยอะๆอะไรอย่างงี้นะครับของดีเซลแต่หลักการเบนซินเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ จุดที่ประหยัดสุดและแรงสุดเนี่ยคือจุดที่สมบูรณ์ที่สุดพอรถสมบูรณ์ที่สุดได้แรงม้าสูงสุดตรงนั้นจะประหยัดสุดเพราะว่าแรงม้าแรง torque เนี่ย มาเต็มนะครับแล้วเราก็จะเรียกคันเร่งได้น้อย น้อยลงกว่าเดิมนะครับเราจะไม่ต้องไปเรียกคันเร่งเยอะมากมาย แล้วก็เลือกใช้พลังงานทางเลือกที่ราคาถูกที่สุดโดยการจูนนะครับอ่า ข้อดีของการจูน real time จูนกล่องนะครับมันดีอย่างนี้ครับเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมครับว่ามันหนา หนาปุ๊บเนี่ยคนขับรู้เลยครับว่ามันอมมันไม่วิ่งหนาจูนได้ทันทีครับแก้ได้เลยอ่ะเราจะลดค่าลงให้ให้ดูนะครับลดได้กระดานจูนได้ทันทีนะครับจูนแบบนี้เลย ลดละเนี่ยนะครับลดลดค่าในกระดานลงครับลบไปเลย อ่ะลบไปสักเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ tuner นะครับความเก่งว่าจะจูนนานจูนช้าเนี่ยอยู่ที่ tuner ละ จูนเร็วจูนช้าอ่ะเอาลบไปเจ็ดอ่ะดูนะครับทีนี้ เอ เอฟ มันก็จะบางลงมานะครับ อันนี้คือคำว่า real time นะครับ นะครับ เอ เอฟ เป็นไง มาเลยครับบางแล้ว อาจจะหนาอยู่บ้างนะครับ สิบสองจุดศูนย์ อะไรเงี้ยทีนี้ก็แล้วแต่รถแล้วแต่ tuner แล้วแต่คนขับว่าองค์ประกอบของรถมันใช้น้ำมันอะไรใช้น้ำมัน อี แปดห้า ก็จะหนาหนากว่าชาวบ้านนะครับใช้น้ำมัน อี ยี่ ก็จะบางกว่า อี แปดห้า ใช้น้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ก็จะบางกว่า อี ยี่ อะไรเงี้ยนะครับเราก็มันยืดหยุ่นจูนได้สองโหมดนะครับกล่องก็สามารถเลือกจูนได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ หนาอยู่ไหมหนาลดอีกสักสักสามอ่ะ ลดให้ดูนะครับลดสาม ลดไปสาม ลดในกระดานก็คือลดค่าการฉีดน้ำมันนะครับ ลดเวลาการฉีดลงน้ำมันก็จะบางนะครับอ่ะแล้วทีนี้มาดูกัน ว่ามันเข้าเล้งหรือยัง ถ้ามันเข้าเล้งก็ เป็นอันใช้ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละรถ เอ็น เอ อยู่ประมาณนี้แหละน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้คือถูกต้องนะครับ ขึ้น dyno ก็จะเห็นกราฟที่สวยงามนะครับ rate จะอยู่ประมาณนี้ อ่าแตกต่างที่น้ำมันนะครับไอ้ที่จูน สิบจุดศูนย์ สิบเอ็ดจุดห้า ที่เห็นกันอยู่รีวิวกันอยู่ไม่ว่าจะกล่องหรือ reflash ก็ตามนะอันนั้นผิดนะครับรถ เอ็น เอ ไม่ควรหนาขนาดนั้นหรือว่ากดคันเร่งเนี่ย เอ เอฟ ตัวเลขเนี่ยไป สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก อันนั้นก็คือบางนะครับบางนี่มีผลเสียนะครับลูกสูบอาจทะลุความร้อนสะสมอะไรได้นะครับน้ำมันบางนี่อันตรายนะครับเครื่องยนต์อันตราย อ่าอันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้นะครับให้ให้ดูว่าไม่ว่า ลูกค้าท่านใดนะครับจะไป reflash หรือจะติดกล่องก็ควรจะมีความรู้เบื้องต้นนะครับว่าเออปัก เอ เอฟ ให้ดูหน่อยจูนได้เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เอ เอฟ ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ วัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศในค่าที่เหมาะสมนะครับ อ่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ซึ่งกล่องมัน real time ได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้จูนโอเค จูนมาที่ สิบสองจุดเจ็ด ของน้ำมัน อี แปดห้า อ่าพอเราไปเติม อี ยี่สิบ นะครับ เราก็จูนมาสัก สิบสองจุดห้า สิบสองจุดสอง อ่าไม่ไม่อ่า อี ยี่สิบ ต้องบางลง อี ยี่สิบ ก็ต้องจูนประมาณ สิบสองจุดเก้า ถึง สิบสามจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยืดหยุ่นได้โดยการกดโหมดเลือกใช้งานได้เลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยถือว่า อาจจะ ติดหนานิดนึงเพราะมีฉีด acceleration นะอ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ อี แปดห้า อ่าอาจจะหนาไปนิดนึง ลดลงอีกนิดนึง ลดไปอีกสามเนี่ยนะครับ ข้อดูข้อดีของการ real time นะครับ ลดลดลดอีกหน่อย ขอลดอีกนิดนึง อ่า real time นะครับ คือตรงนี้ก็คือคนขับขี่จูนในขณะขับขี่ ดีไม่ดีเขี่ยได้เลยครับ คนขับนี่รู้เลย เอ้ยไม่ดี แก้ตรงนั้น ดีตรงนี้ เอาตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของของการจูน real time นะครับ แล้วก็มีมีความยืดหยุ่น อย่างเช่น รถคันหนึ่งมีสองเชื้อเพลิงนะครับ มีแก๊ส อ่า เอ็น จี วี กับกับ เก้าสิบเอ็ด เนี้ย ซึ่ง เอ เอฟ เนี่ยต่างกันมากนะครับ เอ็น จี วี เนี่ยควรจะจูนอยู่ประมาณ สิบห้าจุดห้า สิบหก อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง เก้าสิบเอ็ด เนี่ย เอ เอฟ ควรจะเดินอยู่ประมาณ สิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ ตอนตอนเรากด ซึ่งความยืดหยุ่นตรงเนี้ยสามกล่องเนี่ยมันสามารถทำได้ มันยืดหยุ่นได้นะครับ ก็จะเป็นข้อดี แล้วก็องศาไฟกระดานไฟเนี่ย แตกต่างกันมากนะครับ ระหว่างเชื้อเพลิงที่เราเลือกใช้ อย่างเช่น เก้าสิบเอ็ด กับกับน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ อ่า องศาไฟเนี่ยต่างกัน เก้าสิบเอ็ด เนี่ยจูนเต็มที่ Piggyback นะครับ ไม่ไม่น่าเกิน สี่ องศา อี แปดห้า เนี่ยควรจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาก็แล้วแต่รถนะครับ ซึ่งต่างกันมากนะครับซึ่งความยืดหยุ่นของกล่องเนี่ยก็จะสามารถปรับ real time ได้เลย แล้วก็เลือกโหมดใช้งานให้เหมาะสมกับเชื้อเพลิงนะครับ อ่าเดี๋ยวดูพอจูนเสร็จนะครับเป็นไง เท่าไหร่ อันนี้คือบางนะครับ ออกจะบางหมดละ อ่าเนี่ยครับ อันนี้คือบาง เห็นไหมครับ real time เนี่ยเราเราสามารถจูนจูนได้เลย จูนได้ตามใจชอบ อันนี้บางมานิดนึง อ่า แล้วก็บวกก็ ลบให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ อ่า นี่ก็ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ สำหรับ ผู้ใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับว่าไม่ว่าคุณจะจูนกล่อง หรือว่า จะ reflash นะครับ ก็ควรจะรู้ตรงนี้สักนิดนึง ไม่งั้นเราก็จะไปเจอ เอ เอฟ สิบจุดศูนย์ ยิ่ง เก้า เก้า ก็มีนะ เจอเจอบ่อยนะ ที่ทำกันมา เก้าจุดศูนย์ น้ำมัน อี ยี่ อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะที่จะปัญหาขนาดนั้น มีแต่ผลเสียนะครับ อย่างนั้นมันไม่แรงนะครับมันมันไม่ใช่ว่าแรงนะ อันนั้นคือมีแต่ผลเสียนะครับ ถ้าหลุด สิบสี่จุดศูนย์ ไปก็ก็บางเหมือนกัน อันนั้นก็มีแต่ผลเสียนะครับ มากดก็เร่งโอแรงแรงโชว์กันนะครับ เอ เอฟ เดินอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้ก็มีแต่ผลเสียนะครับ อย่างนั้นก็ไม่แรงเหมือนกันนะ ก็ลูกค้าท่านใดดูแล้วก็ ควรจะศึกษาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ ถ้า tuner เขาหลงทิศหลงทางก็ แนะนำหน่อยนะครับว่า มันไม่น่าใช่นะ ช่วง closed loop ใช้งานก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงพอใช้งาน ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบ คลิปนี้ประมาณนี้
แล้วก็มีคำถามนะคะที่ ที่ชอบถามกันมาก็คือแบบจูน เอ เอฟ สำหรับรถรุ่นนี้แล้วแบบจูนแจ๊สแล้วอย่างเงี้ย รุ่นเดียวกันแต่คนละคันเนี่ยสามารถโยนไฟล์เลยได้ไหม คำตอบนะคะก็คือว่าไม่ได้นะคะเพราะรถรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่การใช้งานต่างกันบางคันก็อาจจะใช้มาปีนึงแล้วบางอันใช้มาสามปีแล้วอย่างเงี้ยการสึกหรอหรือเชื้อเพลิงที่ใช้ก็แตกต่างกันนะคะบางคันก็อาจจะ reflash มาหรือบางคันอาจจะเปลี่ยนหัวฉีดมา ตอนที่มาเนี่ยก็ไม่รู้เนาะว่าแบบเออคันนี้อาจจะมามาตอนที่เข้ามาหน้าร้านเราเนี่ย อาจจะหนาอาจจะเข้าเข้ามาเนี่ยคันนี้อาจจะเชื้อเพลิงบางหรือบางคันอาจจะสมบูรณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นอะไฟล์อะมันก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะไฟล์หนาแปลว่าในไฟล์มันก็ต้องลดน้ำมันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันการโยนไฟล์เนี่ยมันไม่ใช่คำตอบเนาะดังนั้นถ้าให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราก็ควรจะ จูนเฉพาะคันคันนั้นเนาะพอคันไหนมาก็คือต้องจูนใหม่อืม ค่ะดังนั้นก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ